เดี๋ยวพาไปดูคู่สุดฮอตจาก เค ยู เอ็ม อีกคู่นึงนะคะ เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่แสนสองค่ะ ถือว่าน้อยมากเลยยางอะไหล่นะคะมีเรามีให้ด้วยนะคะพี่แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ไม่มีผีสิงแน่นอน อันนี้นะคะเป็นหางก้างค่ะ ปี หกสี่ เช่นกันค่ะ แต่เป็นสองเพลานะคะ พี่หนูบอกเลยหางเนี่ยไปไว้แน่นอนถ้าพี่มารีบไม่รีบมาจองกับหนูนะ หนูบอกเลย
ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง
เดี๋ยวพาไปดูคู่สุดฮอตจาก เค ยู เอ็ม อีกคู่นึงนะคะ เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น สิบ ล้อ HINO Victor ห้าร้อย สามร้อยสิบสี่ แรงม้า ปี หกสี่ ค่ะอ่ายังใหม่ๆเยี่ยมๆอยู่เลยคันนี้ ปีสูงด้วยอ่าไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่แสนสองค่ะ ถือว่าน้อยมากเลยอ่ะอย่างแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ยังเป็น สิบ น็อตด้วยนี่ยางนี่ใช้งานตามปกติได้เลยค่ะอ่าเดี๋ยวพามาดูอันนี้ได้เลยเคย อันนี้นะคะเป็นอ่ายางอะไหล่นะคะมีเรามีให้ด้วยนะคะพี่แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ไม่มีผีสิงแน่นอนอ่านี่บางโคนนะคะ ก็อาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะ ตรงส่วนนี้อ่าแต่บอกเลยว่าอันนี้ก็ถือว่าใหม่เอี่ยมมากเลยนะคะคันนี้นะคะหนูเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พี่รีบมาจองนะหนูบอกเลยมันออกไปไวมากเลยนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูหางกันค่ะอ่าอันนี้นะคะเป็นหางก้างค่ะ ปี หกสี่ เช่นกันค่ะ แต่เป็นสองเพลานะคะพี่อ่าและเป็นของอู่พนัสด้วยค่ะ นี่มาดูเลยใหม่เอี่ยมมาก บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมมากอันนี้หางช้างยังดีๆ แข็งแรงอยู่เลยค่ะพี่ขาอ่านี่ก็มีราวกันอ่ามอไซค์ด้วย ก็ถือว่าดีมากเลย นี่ไม่พอ ยางอร่อยก็มี บางโคนก็สวยนะคะ แถมเป็นสิบน็อตอีก หนูบอกเลยหางเนี่ยไปไว้แน่นอนถ้าพี่มารีบไม่รีบมาจองกับหนูนะ หนูบอกเลย เพราะว่าราคามันดีมาก หนูเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะพี่ สามแสนห้าหมื่น นี่เป็นราคาที่เช็คช่วงล่างด้วยนะ สเปคนะคะ คันนี้กว้าง สองจุดห้า ค่ะ ยาว สิบสองจุดสี่ ค่ะพี่อ่าถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาได้ที่เพจ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม ได้เลยนะ รีบมาจองนะพี่ ไปไว้แน่นอน
สงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอสงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์จะพาทรงซอสงกรานต์